สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกาเฟอร์ สมุนไพรกระชายขาวจากกู๊ดเฮิร์บสมุนไพรเสริมภูมิต้านทาน พิเศษสั่ง 1 กระปุก 60 แคปซูล แถมฟรี 1 กระปุก จากปกติ 720 บาท พิเศษเพียง 499 บาท สั่งซื้อ 2 กระปุก แถมฟรี 2 กระปุก พิเศษและเพิ่มขนาดพกพา 10 แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า 1,540 บาท จ่ายเพียง 990 บาท โทร 094-614-2292 และ 094-897-1111
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
MAYAENTERTAIN
ว้าววันนี้นะคะอยู่กับลิซ่านะคะไม่ใช่ลิซ่าแบ็คพิงนะคะลิซ่าที่เป็นนักมายากลนะ
นะคะ ไม่ใช่ค่ะ
เหมือนนะเธอเหมือนอยู่นะ
ไม่ใช่ ไม่เหมือนว่าไปว่าไปนะคะวันนี้อยู่กับฝนแหละ
อ่ะวันนี้ ใช่ต้องทำยังไงอ่ะอยากจะหาอะไรทานเพื่อดูแลสุขภาพต้องทำยังไงอ่ะ
คือเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยคือพี่แจ็คนะเต้นจะไม่ไหวแล้วนะบางทีคือร่างกายบางทีเราใช้เปลืองไงค่ะ
เธอ แก่มันไม่เกี่ยวกับการป้องกันโควิด
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวแต่ว่ารู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยพี่แจ็คก็คือแบบว่าเราเดี๋ยวไปเจอคนที่ออกงานบ่
เธอจะขายกระชายขาวใช่ไหม
ใช่
เอาบอกโปรไปเลยไม่ต้องโยงเยอะ เอามาลีลา
เอาไงเอาคุณผู้ชมวันนี้โปรกระชายขาวขายดีมากนะซื้อ1แถม1นะคะคุณจาก
จ้า
720 บาทเหลือเพียง 499 บาทนะคะซื้อ2กระปุกแถมฟรี2กระปุกแถมอีก10แคปซูลนะคะจากราคาทั้งหมด 1,540 บาทค่ะวันนี้เหลือเพียง 990 บาทเท่านั้นใครที่อยากได้เลยนะคะ2เบอร์นี้เลย 0946142292 และ 0948971111 ค่ะ
บริการค่าจัดส่งฟร
ทั่วประเทศเลยนะ
ี ใช่เวลาฟรีเราต้องฟร
ใช่เพราะว่ามันฟรีไง
ี ใช่นะคะคุณผู้ชมข่าวแรกพาไปดูคุณป๊อปถากูลนะคะป๊อปถากูลช่อง3ไงเธอ
ค่ะเป็นอะไร
นี่ล่าสุดไปเจอเขาผอมลงมากเลย
หรอ
เขาเลิศมากนะคะแล้วเขาก็มารับบทเด่นในมัดใจเยซุปตา
อุ๊ย
ละครที่คุณเจนนี่เล่นคุณกลัฟคณาวุฒินั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องราวมันจะเป็นยังไงหนูเขาบอกว่าเขาแบบฟิตซ้อมบทบาทมากรวมไปถึงตัวจริงเขาก็หล่อมากก็ผอมลงเยอะมากอ่ะไปดูกันเลยดีกว่าคุณป๊อปถากูลค่ะ
ค่ะ
ครับผมก็รับบทเป็นตัวละครชื่อราชานนท์นะครับก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวร้ายในละครแบบเต็มรูปแบบเลยร้ายตั้งแต่ต้นจนจบร้ายแบบไม่มีสำนึกร้ายแบบเลวทรามก็ใช่ครับจะร้ายอะไรแต่คือเราต้องไม่เกลียดในตัวละครเราต้องเข้าใจแล้วเราต้องพยายามเป็นเขาให้ได้แต่เป็นคือเป็นเวลาทำงานไม่ได้เป็นในชีวิตจริงเพราะเขาแบบโอ้โหสุดยอดมากจริงครับครับผมเยอะเยอะมากก็รู้สึกดีใจนะครับที่คนตั้งตารอแล้วก็โอ้เห็นกองทัพแฟนคลับน้องกราฟแล้วโหแล้วผมต้องมาไลฟ์กับน้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมว่าผมคงไม่ได้โดนแค่ทุเรียนนะฮะอาจจะโอ้โห คือก็ดีครับเป็นพูดถึงเรื่องบทก็เป็นบทที่ท้าทายเป็นการเปลี่ยนแปลง character เรื่องแรกเลยที่เปลี่ยนมาแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ครับคือไม่ได้เลือกเลยครับคือพี่ไก่หยิบบทมาให้ โอเคหมดทุกอย่างครับผมไม่มีปฏิเสธอยู่แล้วไม่เลือกบทอยู่แล้วมีอะไรมาก็เล่นครับหนักใจกลัวแฟนคลับน้องกลัฟเกลียดผม ครับผมก็ไม่ทุกคนผมว่าทุกคนเข้าใจว่ามันเป็นการแสดงมันเป็นละครอะไรเงี้ยก็ไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วครับเจอกับน้องโหยน้องน้องน่ารักมากครับน้องน้องดู friendly ดูธรรมก็คือทุกคนในเรื่องเนี้ยแบบเพิ่งเคยเจอเกือบ ทั้งหมดเลยนะฮะแบบไม่ยังไม่เคยอ๋อมีแจ็คจักรพันธ์เคยร่วมงานกันนอกนั้นอ๋อพี่ก้อยก็เคยร่วมงานอะไรเงี้ยครับนอกนั้นก็จะเป็นเพื่อนใหม่หมดเลยแต่ก็เนี่ยครับ พยายามตอนนี้ก็ยังแบบยังคุยกันน้อยอยู่แต่ผมว่าหลังจากเนี้ยสนุกแน่นอนผอมลงยังไงคะก็ช่วงโควิดเนี่ยครับ ล็อกดาวน์ก็ล็อกตัวเองอยู่ที่บ้านก็บางทีตอนนี้ติดเกมตื่นสายก็กินน้อยลงกลายเป็นเหลือ2มื้ออะไรเงี้ยครับ เป็นยังไงบ้างก็โอ้โหตอนมาถ่ายละครเรื่องอื่นมาถ่ายวันแรกๆยังแบบยังไม่ชินเฮ้ยนี่เอ้ยมีกล้องมีไฟอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยทั้งๆที่ถ่ายเรื่องเดิมนะ แต่ก็แบบ ก็โอเคตอนแป๊บหนึ่งก็ปรับตัวได้แล้วครับไม่มีเลย <laughs> เนี่ย skill ไม่ได้งัดมาใช้เพราะว่าห่างหายจากวงการเจ้าชู้มานานมากครับก็ช่วงโควิดเราอยู่บ้านเราอยู่กับพ่อแม่คืออยู่จนชินนะครับเพราะว่า ก็ ติดเกมครับตอนเนี้ยเอาจริงๆอย่างที่ผมบอกครับผมลืมเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปเล่นเล่นแต่เกมครับครับก็เลยไม่ได้ใช้ skill เจ้าชู้
คือมันไม่เจอคน
<laughs> ตายแล้วผมกลายเป็น character คนเจ้าชู้ตั้งแต่มีข่าวเรื่องนั้นนะ นั่นแหละฮะครับผมชีวิตมันก็ต้องมีบ้างนะเป็นมีรสชาติบ้างชีวิตชายโสด ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าถ้าเราจะเริ่มคุยกันเริ่มคบกันนะเขาต้องรู้จักตัวตนที่แท้จริงเราก็ต้องคุยกันให้รู้เรื่องบางที <laughs> มันอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนข่าวหรือเป็นอย่างที่คนอื่นคิดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ถ้าคุยกันเข้าใจกันมันก็อยู่ด้วยกันได้หมดครับถ้าจะเข้ามาอ๋อสเปค อ๋อตอนนี้ก็โอ้โหอายุ35ไม่ค่อยเหลือสเปคแล้วครับ <laughs> ครับผมไม่ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับชอบผู้หญิงก็ยังชอบแบบแนว แนวเดิมๆแต่แค่แบบเราไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้น
โอ้โห หล่อขึ้นน่ะ
โอ้โหเห็นด้วยวะ
ไม่ธรรมดา รอดูเลยนะคะคุณหนุ่มป๊อปนะคะ
ค่ะ เขาโสดนะตอนเนี้ยเธอไปหาเขาสิเผื่อจะได้
จ้า ว้ายไปหาอะไรคะไปหาไม่ได้ออกไปข้างนอกไม่ได้
ทำไมอ่ะ ไม่หรอก
ต้องซื้อกระชายขาวก่อนไงช่วงนี้ก็เลยต้องแบบว่า save ตัวเองอยู่บ้านนิดนึง
โอ้ย
นะคะ ฝากพี่แจ็คไปแล้วกัน
เขา เออ
นะคุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องนี้ค่ะ คุณก้อยนฤมลนะคะ happy มากเลย ลูกสาวก็คือคุณออมนี่แหละเข้าวงการตามรอยคุณแม่
คุณก้อยคือนักแสดงแบบรุ่นใหญ่ใช่ไหมพี่ก้อยก้อยอืม
ใช่ค่ะนะคะ นะคะ ดีใจนะคะที่คุณออมเนี่ยเข้าวงการตามรอยแม่ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยบอกว่าลูกสาวกำลังฮอตมีละครหลายเรื่องเลย
ฟัง
คุณแม่จะ happy ขนาดไหน เพราะว่าลูกสาวปังขนาดนี้นะคะ ไปฟังค่ะ
ค่ะ
ลูกสาวในละครนะคะก็คือน้องเจนนี่ค่ะก็เป็นหม่อมวาปีเป็นคุณแม่น้องเจนนี่นะคะก็เป็นย้อนอดีตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นอะไรที่ ทำให้แบบว่าเลี้ยงลูกมาอย่างดี spoil อะไรอย่างเงี้ยจนเขา เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมีทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็ทำงานไปค่ะก็ตั้งใจทำงานเนาะก็สอนน้องให้แบบพยายามตั้งใจทำงานแล้วก็รับผิดชอบหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่เลยว่าจังหวะโอกาสเป็นยังไงก็ให้เขาทำไปตามเขาอะค่ะ จริงๆเขาก็งงๆนะคะเข้ามาแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ cast งานพอ cast ติดก็ไปเรื่อยๆเลยทีนี้ผู้ใหญ่ก็เมตตาก็อย่างที่บอกว่าพี่ก้อยก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขามาก เขาก็ไปของเขาเองไปกับผู้จัดการพี่อูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็ไปเรื่อยๆของเขาแล้วพอดีว่าผู้ใหญ่ทางช่องเมตตาก็เลยได้งานอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพี่ไก่วรายุทธพี่อีทพี่แอร์พี่แหม่มทิติมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่นกฉัตรชัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีไหมดีไหมดีกระแสดีก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะโดยเฉพาะนี่เลยเห็นข่าวเมื่อวานเลยล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือถ้าเป็นเรื่องผลงานน้องก็โชคดีตรงที่ว่าได้เจอกับทีมงานแล้วก็ production แล้วก็ผู้จัดที่เขาเป็นมืออาชีพจริงๆของช่องเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอบชื่นชมเขานะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ชื่นชมมากมายจนเขาแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ ชมเขาเสร็จแล้วก็ให้เขาดูแลตัวเองให้เขาแบบมีจุดไหนที่ต้องปรับปรุงก็บอกเขาเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่เขาก็ พี่ก็จะปล่อยให้เขาไปตามเขาเรียกว่าอะไรนะตามแบบแผนของเขาตามแบบเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาเลือกทางของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เรียนเลยไม่กล้าสอนลูกค่ะเพราะว่ากลัว acting ของเราเนี่ยมันจะไม่ทันสมัยมันจะคนละแบบกับวัยรุ่นสมัยนี้นะคะแล้วก็ ก็จริงอะไรเงี้ยเวลาไป กองถ่ายเงี้ยค่ะก็ผู้จัดเขาก็จะ brief เองว่า character นี้อยากได้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบ ตามเรื่องตามบทบาทที่เขาได้รับอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะห่วงสุขภาพนะแล้วก็เพราะว่าเขาจะต้องเรียนหนังสือไปด้วยแต่โชคดีตรงที่ว่าเรียนออนไลน์พอเรียนออนไลน์เนี่ยมันก็ไม่ต้องเดินทางอย่างน้องพี่ก็พยายามหัดให้ขับรถและอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ยังดีใจที่แบบว่าไม่ต้องไปโรงเรียนก็จะได้ไม่ต้องขับรถอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณพ่อก็เตรียมให้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่า บางทีแม่ติดพี่อุไม่ว่างเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ได้เพราะเขาก็19แล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องแบบหัดพยายามช่วยเหลือตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สงสารลูกนะบางที <laughs> เหมือนแม่ <laughs> แม่ก็ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยคือข้อเสียของตัวเองคือไม่ค่อยดูแลตัวเองด้วยแต่ว่าเขาก็จะเป็นสไตล์เด็กรุ่นใหม่นะคะเขาก็หน้าตาเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจค่ะดีใจที่ถ้าได้รับคำชมก็ดีใจคำติก็ดีใจค่ะจะพร้อมไปปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ย happy happy โอ้ย happy มากเลยที่ลูกเป็นแบบนี้นะคะก็เหมือนเราทำอาชีพอะไรสักอันนึงแล้วเป็นอะไรที่อยู่กับเรามาตั้งแต่อายุประมาณเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นอาชีพที่ทำให้เรามีทุกวันนี้ได้ทุกอย่างต้องกล้าพูดเลยว่าอาชีพนักแสดงเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้พี่ก้อยมีวันนี้รวมถึงมีเขาด้วย
น
ปังมากี่จริงๆนะคะ
ปังมากจริงๆค่ะนะคะตนก็บอกว่าก็ ตนเนี่ยไม่ได้ชมอะไรลูกมากเลยแต่รู้สึก happy เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า hot จริงๆเนี่ยสำหรับคุณออมนะคะอ่ะก็ติดตามแล้วกันนะคะว่ามีผลงานอะไรมาฝากเราบ้างนะคะบางคนก็เป็นแฟนคลับตั้งแต่คุณก้อยเลยนะจนมากลายเป็นแฟนคลับลูกก็มี
ค่ะ ใช่ โอ้เรียกว่าปังไม่ไหวจริงๆนะคะ
นะคะ จริงค่ะ
คุณผู้ชมมากันต่อกับ Maya Cinema
มันใหญ่ตลอดเหมือนกันนะว่าไปเราอะ
เธอต้อง ลองพูดเสียงอ่ะ
อะไร
เชิญพบกับช่วง
มายาซินีมาได้ปะ
เหมือนมิสแกนนะพูดเวอร์ไว้เพราะอะไรรู้ไหมเรื่องที่จะพาไปดูมันเหมาะกับเรามาก
ทำไม เรื่องอะไร
กระเทยชนีต้องดู
แล้วเรื่องอะไร
โฟคิง
โอ้เหรอ
เด็กอาชีวะตีกันนะจ๊ะ
เราจะโดนตีไหมอะ
เราก็ไปหาผู้ชายสิรู้ไหมเขามีกฎนะเด็กอาชีวะสมัยก่อนเขาไม่ตีกันนะถ้าเขาควงมากับผู้หญิงแต่ถ้ามากับกระเทยกระทืบอันนี้แซวเล่นนะคะ
จริงเหรอ
โอเค หนังไทย
เป็นยังไง
อะไรล่ะ
เป็นยังไงโฟกิงเอาเล่าโฟกิงก่อน
ก็กระเทยไปแอปเป็นชนีก็กระทืบสิอ่ะหนังไทยสะท้อนอดีตคุณผู้ชมเรื่องเนี้ยฉันไม่เปิดตัวมาอะไร
เดี๋ยว กระทืบไม่พอไม้หน้าสามฟาด
อันนี้เรื่องจริงนะคือเขาบอกว่าเด็กอาชีวะสมัยก่อนนะเขามีกฎ
เฮ้ยแต่ โหดโหดโหด
ที่เวลาเขาตีกันบนรถเมล์อ่ะถ้ามากับผู้หญิงเขามากับแฟนเขาไม่กระทืบแต่ถ้าเป็นกระเทย
โหดโหด ไม่กระทืบนะ ฟาดเลย ทืบไม่พอไม้หน้าสามฟาดอีกให้ตายไปอีก
เราหารู้ไหมว่ากระเทยแบบยังไงรู้ไหม
เอาไง
อ่ะ ใครเป็นตุ๊ด แล้วก็แบบกระทืบต่ออ่ะไม่เกี่ยวเลยคุณผู้ชม
พวก ไม่เกี่ยวอ่ะไปเรื่องนี้
คือ มันเป็นหนังเรื่องราวของนักเรียนอาชีวะนี่แหละค่ะเขาทะเลาะกัน
ค่ะ ค่ะ
ผู้กำกับก็ชื่อพี่พุทธพุทธิพงศ์เขาเป็นอาชีวะมาก่อนเธอต้องให้เขา
จ้ะ อ๋อ
เป็นผู้ช่วยผู้กำกับมาก่อนรักสามเศร้าไง
โอ้ อ๋อเหรอคะ
เขาเป็นเพื่อนเป้อารักษ์เขาใช้เวลา7 ปี
อืม
ในการที่จะทำเรื่องนี้เนี่ยแหละค่ะก็มีนักแสดงนำไม่ว่าจะเป้อารักษ์รับบทดาไม่ใช่พี่ดาอินคานะเธอ
ค่ะ อืม ค่ะ นึกว่าไดโนฟิน
คือยุคนั้นนะเขาจะมีฉายาที่ฉันรู้เรื่องเพราะว่าอุ้ยเธอฉันไม่อยากจะบอกเลย
ค่ะ ค่ะ อ่ะมาเล่ามาสิยังไง
แฟนฉันหนึ่งในนั้นละแม่
ใครอ่ะแฟนเธอ
ปังไม่ไหว
ไปฟังไม่ไหวอีกแล้ว
อาเป้อารักษ์รับบทดานะคะเด็กหนุ่มสุขุมใจกว้างรักเพื่อน
จ้ะ
พี่โจ๊กอัครินทร์รับบทมด
โอ้ยพี่โจก็มาเล่นด้วย
เด็กหนุ่มจากเทคโนโลยีประชาช
อืม
นนะคะพูดน้อยต่อยหนักอาศัยอยู่ในโลกสีเทาดำตั้งแต่เกิดเลยนะคะมี
โอ้นะคะ
อีกจ่ายไง
คุณจ๋าย
ไททศมิตรเธอ
อาฮะ
การแสดงครั้งแรกบทบิลลี่เนี่ยพูดชื่อแล้วเด็กอาชีวะกรี๊ดเลย
ค่ะ โอ้
เขากรี๊ดเลยเธอ
ค่ะนะคะ
เด็กหนุ่มจากอินทรอาชีวะนะคะ ทูอีกเขาเป็นนายแบบแล้วบทเอกเด็กหนุ่มม่านกวนขี้เก๊กเด้
นะคะ โหเลิศนะคะยังมีอีกมึงมีอีกนัดนะคะคุณนัทกิจจริต
อ อ่ะ นัด หล่อคนนี้เขาเป็นพระเอกเขาเป็นนายแบบเออ
ใช่ มารับบทโอด้วยเป็นเด็กหนุ่มเทคโนโลยีประชาชนนิสัยนี่คะแบบว่ายียวนกวนประสาทมีจิตใจเป็นมิตรแล้วก็แบบว่าลูกบ้าก็คือสัตว์ไม่เลือกเลย
ค่ะ ป๊าด
มีคุณภูมิค่ะคุณภูมิรังสีธนานนท์นะคะคนนี้มารับบทรูแปงนะคะ
ค่ะ
เด็กหนุ่มเจ้าสำราญที่เกิดในครอบครัวเพียบพร้อมเลยทีเดียวใช้เงินเลี้ยงดูอย่างเดียวนะคะทำให้เขาขาดความอบอุ่น
อ่า
และก็ยัง มีนักแสดงอีกมากมายหลากหลายคนเลยก็ไปติดตามได้
มีพี่แหลมด้วยนะ 25 hour อ่ะใช่
พี่แหลมก็ หรอ พี่แหลม ก็ร่วมด้วยนะคะ
ใช่ใช่เห็นในตัวอย่างอยู่
พี่แหลมนี่เป็นเด็กอาชีวะด้วยไหมอ่ะ
ในเรื่องอะเป็น
อ๋อนะคะ
เอ อ
เรียกได้ว่านักแสดงแต่ละคนเนี่ยทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างมากซึ่งพวกเขาเนี่ยจะถ่ายทอดเรื่องราวอาชีวะในยุค
ค่ะ
90 ได้ดีขนาดไหนติดตามชมได้ 9 ธันวาคมนี้ค่ะ
ค่ะรับรองว่ากระเทยโดนกระทืบแน่ไม่เกี่ยว
ไม่ก็ไม่เทียบกับเธอหรอกมั้งไปดูในเรื่องก่อนมันอาจจะมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้น
ฝน เธอเป็นกระเทยหรือเปล่า
ไม่หนูแปลงมาแล้ว หนูไม่ได้เป็นแล้ว
อุ๊ย เฮ้ย
ว่าไป
ใครกระเทยอ่ะ ใครกระเทย
ใครกันเทยไม่แต่จริงๆนะสมัยก่อนนะถ้าแบบว่าเขาจะไม่ยอมรับกันอะเนาะว่าแบบเป็นอะเนาะเพราะว่าโดนกลัวโดนตีนะมีนะ
หรอ
ใช่ไงเราเคยได้ยินเรื่องเล่ามาอยู่เรามีเพื่อนอยู่ อะไร
ฝน